สวัสดีค่ะ น้องกัจจังค่ะ เหลอเหลอเหลอ ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันเลยเพราะมีแต่นอน แม่มาถึงก็นอนอย่างเดียวเลย ว่าไงคะ ไงคะ หัวเปียกเลย ร้อน ร้อนใช่ไหมคะ น้ำปักจูด้วยน้ำปักจูแอปเปิล แอปเปิล จุ๊บจุ๊บเหลือ เก่งจังเลย หนูเล่นอะไรลูก จ้าจ้าพูดหน่อย จ้าจ้า จ้าจ้าหน่อยเร็วลูก หนูเล่นกระติบข้าวค่ะ โอ้ยหนูจะไปกัดได้ไงลูก กัดไม่ได้ กัดไม่ได้ ว้าย เดี๋ยวฟันจะหลุดนะน่ะมันหนักมากเลย ข้าวเต็มกระติบเลยนะลูก น้องกระจัง คานเก่งอย่างเดียวเลยค่ะ ยังไม่เดินเลย ยืนได้นิดหน่อย จ้า จ้าจ้าเร็วๆลูก จ้าจ้า จ้าจ้าโอ้หนูทำอะไรล่ะลูก คุ้นๆเลยลูก หนูชอบทำแบบนี้เหมือนพี่มังคุดตอนเด็กๆเลยลูก โอ้โห โอ้โห หนูทำอะไรน้องกระจังเดี๋ยวฟันหลุดนะลูก เล่นอะไรนะลูก เดี๋ยวฟันหลุดเดี๋ยวฟันหลุดอย่าดึงแรง กัดลูกไม่เอาไม่เอา น้องกัด เล่นเบาๆลูกเล่นเบาๆ ของเล่นก็มีเยอะแยะนะคะทุกคน <laughs> แต่หนูไม่เล่น หนูชอบเล่นอะไรแปลกๆใหม่ๆ ถ้าหนูไม่อิ่มนมเนี่ยหนูจะจกข้าวเหนียวกินเลยใช่ไหมลูก โอ้จ้าจ้าทำอะไรลูกทำอะไรนะ ไม่เอาไม่กินลูกไม่กินน้องกัด ไม่กัดลูกไม่กัดเดี๋ยวฟันจะหลุดนะลูก ดีทุกคนนะคะ ไม่ค่อยได้ทักทายกันเลย ว่าน้องกัดก็มีแต่นอนนอนเห็นแม่ก็อยากแต่ กินมัมมัมอย่างเดียวเลย ทำปากจูเลยลูก จ้าจ้าเรียกหน่อยแม่ เรียกแม่โชว์ FC หน่อย แม่ น้องกระจ๋า แม่ กระจัง แม่ พูดนะลูก แม่ พูดคนเดียวก็เป็นนะลูก กระจังทำอะไรลูกไม่เล่นไม่เล่น กัดสายติบข้าวได้ไงลูก ไม่ใช่ของเล่นเด็กเลย น้องกัจจังนี่สุดยอดเลย ถ้าแม่มานี่แม่แค่จอดรถก็รู้เลยว่าแม่มาใช่ไหมลูก หนูนี่มันฉุดยอดจริงๆอ่ะพอแล้วลูกพอละมาแม่จะไปเก็บมา มาแม่ให้ไปเอามาให้แม่ไปเก็บมาลูกมา แม่ขอนะ เนี่ยไปเก็บไว้ละไปเก็บแล้วนะ เก็บไว้แล้วนะ เก็บไว้แล้วนะ บายบายหน่อย บายบาย